เอง
มันยังไม่สุก รอ
น้องปิ้งตับกินเองเหรอคะ
ปิ้งตับกินเอง โอ้ยแม่ รอ
ไหนดูคุณแม่สิ คุณแม่สวยไหมคะ
โอ้ย เถียง รอลูกรอ
มะลิกินกี่ไม้นี่
มะลิกินไม้สองไม้พุ้นเด้อ มะลิหิวเด้
ย่างกินเองเลยเหรอคะ
ย่างกินเองเลยค่ะ กินตับตลาดเขาปรุงมา ของคุณแม่ค่ะ ไม่ปรุงค่ะ เอาไม้อะไรมาเขี่ยเนาะ
หิวยัง
มานั่งเถียงกินแล้ว โอ้ย ตายแล้ว อ้วนหลาย โอ้ย หิว หิว วาย
หิวทำไง ขอก่อน ขอแม่จ๋าก่อน ขอแม่จ๋าก่อน
รอ รอลูก มาแม่หาแม่นี่มา มานี่มา มารอตรงนี้มา ยังไม่ได้กิน ป๊าด ปิ้งตับยังมาเป็นตาแซ่บแท้ พุ้นน่ะ อุ้ย ปิ้งเอาเองแบบนี้ลูกเนาะ เอา ตายแล้วลูก ข่อยหิวหลาย หิวนักนั่ง รอ ยังไม่สุก โวยวาย ตายแล้ว หิว ร้องไห้ โอ้ย น้ำตาไหลเป็นทางเลย
ก็มันยังไม่สุกนี่คะ ก็ย่างอยู่ มันยังไม่สุก
ร้องไห้จนตาแดง โอ้ยเนาะ รอก่อนลูก เอา เอา มันร้อน ร้อนลูกร้อน โอ้ย หิว ตายแล้วนั่งหิว ใช้เสียงมาก ตัวเองเจ็บคออยู่นะ จนตาแดง ให้ พอแล้วลูก พอแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ เดี๋ยวสุกแล้ว สุกแล้ว อันไหนสุกเนาะ น้องมะลิหิวแล้ว ปิ้งตับเอ้ย สุกเถิด หน่อยมะลิคือจะโพดแท้ลูก หิวหลายติ เออ รอจังสั่นตัวลูก ใจเย็นบ่ได้ละ หิวแฮง